พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ทรงบำเพ็ญพระกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพนายสวัสดิ์วัฒนายากร วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพนายสวัสดิ์วัฒนายากร ณ ศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ซึ่งถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคมะเร็งหลอดลมเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิริอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี นายสวัสดิ์วัฒนายากรองคมนตรีเกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่จังหวัดปัตตานีเป็นลูกคนที่ เจ็ด ในจำนวน สิบ คนของขุนธำรงพันธ์ภักดีกับนางสร้อยทองวัฒนายากร ด้านการศึกษาจบวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมเครื่องกล จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา เริ่มรับราชการที่กรมชลประทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ตามลำดับ อาทิผู้อำนวยการกองเครื่องจักรกล วิศวกรใหญ่ฝ่ายเครื่องกล ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และตำแหน่งสุดท้ายคืออธิบดีกรมชลประทานจนเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นายสวัสดิ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นองคมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
สัมพุทธัสสะสมชีวิตา